คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะกับเฮียหมามหาเฮงนั่นเองนะฮะต้องบอกเลยว่าเครดิตที่ท่านเห็นอยู่ในวันนี้เนี่ยนะครับผม เก้าพันแปดสิบ บาทเนี่ยเฮียได้มาจากการปั่นสล็อตนั่นเองนะครับผมยังไงเนี่ยรอติดตามคลิปสล็อตของเฮียด้วยเฮียบอกว่าเฮียเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ทีเด็ดบอลในทุกๆวันที่ให้ไปบาคาร่ามวยหวยสล็อตเฮียมีให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาติดตามบอลกันอีกสักหน่อยดีกว่าว่าวันนี้มีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับช่องเฮียนะครับผมช่อง YouTube คือเฮียหมามหาเฮง V สอง นะครับผมย้ำว่า V สอง นะครับช่องนี้เนี่ยจะรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในที่ที่เดียวเลยไม่ว่าจะเป็นบอลหวยมวยบาร์นะครับผมลองเข้าไปติด ลองเข้าไปติดตามดูกันสล็อตเราก็มีให้ดูด้วยและล่าสุดเฮียเพิ่งอัดคลิปไปเดี๋ยวเฮียจะตัดต่อเสร็จแล้วจะเอาลงให้ดูนะครับผมต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยแม่นๆชัวร์ๆสูตรเยอะๆล้ำๆแน่นอนอ่ะมาดูบอลวันนี้กันดีกว่าครับผม วันนี้มีบอลเนี่ยค่อนข้างจะหลายคู่หลายลีกเลยมาเปิดหัวกันด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันเลยแล้วกันนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยมีน่าสนใจหลายคู่มากมาดูที่คู่แรกกันเลยก็คือแอตเลติโกมาดริดหรือว่าตามหมีของเรานั่นเองนะครับผมโลโคโมทีฟมอสโกเองเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยเตะห้าครั้งแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแอตเลติโกมาดริดนะครับผม เตะห้าครั้งชนะสี่แพ้หนึ่งการเจอกันเนี่ยแอตเลติโกเหนือกว่าอย่างชัดเจนคือการเอาชนะมาสี่ครั้งและเสมอกันหนึ่งครั้งในสายเนี่ยแอตเลติโกอยู่อันดับสองและโลโคโมทีฟมอสโกเนี่ยอยู่อันดับที่สามของสายแต่ละคนนะในราคาวันนี้เนี่ยจะตกเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งลูกถึงสองลูกนะครับผมเราจะเล่นราคาที่ดูค่อนข้างจะ safe safe ตัวเองหน่อยละกันโดยการเล่นที่แอตเลติโกมาดริดลูกครึ่งครับ อ่าคู่แรกเราได้แล้วมาดูคู่ต่อไปกันเลยนะฮะมึนเซนกัดบัตรเจอกับชัคเตอร์โดเน็ตนะครับผมชัคตาร์โดเน็ตเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมมองว่าคู่นี้ผมขอผ่านแล้วกันนะฮะมาดูอีกคู่เลยคืออตาลันตานะครับผมอตาลันตาพบกับลิเวอร์พูลอตาลันตาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมอีกหนึ่งทีมนะที่น่าจับตามองนะครับผมเพราะว่าได้ก้าวขึ้นมาแล้วทำผลงานได้ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยสำหรับอตาลันตาอตาลันตาเองเตะห้าครั้งนะครับผมชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่ง ลิเวอร์พูลเตะห้าครั้งชนะสี่เสมอหนึ่งถือว่าผลงานตอนนี้ลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะดีกว่าราคาวันนี้เนี่ยห่างกันไม่มากอยู่ที่ราคาเสมอถึงหนึ่งลูกนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเล่นราคาลิเวอร์พูลในราคาครึ่งควบลูกนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลเล่นราคานี้เลยครึ่งควบลูกผมว่าลิเวอร์พูลทำได้นะฮะไปฮะ ไปแล้วนะครับผมอ่ะไปดูคู่อื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมมีคู่ไหนน่าสนใจอ่า แป๊บหนึ่งนะอ่ะนี่คู่นี้ครับผมเรอัลมาดริดพบกับอินเตอร์มิลานเรอัลมาดริดพบกับอินเตอร์มิลานคู่นี้เนี่ยตีสามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรอัลมาดริดเองเนี่ยนะครับผมเตะห้าครั้งชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งอินเตอร์มิลานนะครับผมชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับผมการเจอกันของทั้งสองทีมพบกันแค่สองครั้งเท่านั้นและเสมอกันหนึ่งครั้งมาดริดชนะไปได้หนึ่งครั้ง ในตารางคะแนนของสายตอนนี้เนี่ยนะฮะในตารางของสายกลุ่ม B เนี่ย อินเตอร์เนี่ยจะอยู่อันดับที่สามและมาดริดเนี่ยอยู่อันดับที่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ยในราคาแต้มต่อของวันนี้เนี่ยจะไปทางของเรอัลมาดริดซะส่วนใหญ่ เรารออินเตอร์มิลานเพราะว่าอินเตอร์มิลานตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาดีมากนะครับผมมาดีมากเล่นที่อินเตอร์มิลานเลยฮะ อ่าใส่อินเตอร์ไปเลยในราคาเสมอควบครึ่งนั่นเอง คู่สุดท้ายกันดีกว่านะครับผมคู่สุดท้ายจัดไปที่คู่ของเรดบูลซาลซ์บวกนะครับผมพบกับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะฮะวันนี้เนี่ยเฮียจะให้ทีเด็ดสักสี่คู่เลยแล้วกันจำแจมจะจะกันไปเลยนะครับผม อ่าซาลซ์บวกเนี่ยนะครับผม หรือว่าเรดบูลซาลซ์บวกเนี่ยเตะห้าครั้งชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกไม่เคยแพ้ใครเลยห้านัดที่ผ่านมาการเจอกันเสมอกันไปหนึ่งครั้งและอ่าซาลซ์บวกเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าเจอกันแค่สองครั้งเท่านั้นเอง ในแต้มตารางตอนนี้เนี่ยนะครับของกลุ่ม A บาเยิร์นนำอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผมเตะสองครั้งมีหกแต้มซาลซ์บวกอยู่อันดับที่สี่เตะสองครั้งมีหนึ่งแต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมองไปที่บาเยิร์นเลยราคาจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งลูกไปต้นไปจนถึงสองลูกนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะใส่บาเยิร์นมิวนิกกันในราคาหนึ่งลูกครึ่งครับผม ผมเล่นราคาแบบไม่แรงมากนะหนึ่งลูกครึ่งเนี่ยคือราคามันยังพอจะพัดจะโผล่ไปได้นะครับผมลูกครึ่งเนี่ยถือว่ายัง safe อยู่นะใส่ราคาลูกครึ่งไปเลยครับ เอาล่ะฮะวันนี้เนี่ยเฮียจะมาจัดกันด้วยเศษที่เฮียมีอยู่ก็เป็นห้าร้อยแปดสิบแล้วกันสี่คู่นะครับผมสี่คู่ห้าร้อยแปดสิบถ้าเข้าขึ้นมาเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บวกบวกมีแน่นอนนะฮะใส่ไปเลยครับอย่าช้า นี่นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้เนี่ยเฮียจัดให้สี่คู่นะครับผมจะเป็นคู่ของโลโคโมทีฟมอสโกพบกับแอตเลติโกมาดริดใส่แอตเลติโกมาดริดไปในราคาหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมเรอัลมาดริดพบอินเตอร์มิลานนะครับผมใส่อินเตอร์มิลานไปในราคาเสมอควบครึ่งนะฮะเรดบูลซาลซ์บวกนะครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกใส่บาเยิร์นไปในราคาลูกครึ่งและอตาลันตาพบกับลิเวอร์พูลใส่ลิเวอร์พูลไปในราคาครึ่งควบลูกนั่นเองนะฮะอ่ะฝากไว้สักนิดนึงสำหรับน้องๆคนไหนยังไม่อายุสิบแปดปีบริบูรณ์ตอนนี้เฮียยังไม่แนะนำให้เข้ามาเล่นนะฮะแต่ว่าถ้าท่านใดที่สนใจแล้วก็มีการงานการเงินที่มั่นคงแล้วเนี่ยลองเข้ามาหาเป็นรายได้พิเศษดูนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการหาเงินที่ค่อนข้างที่จะสะดวกรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับผมเว็บที่เฮียเล่นทุกวันนี้นะฮะจะเป็นของ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Ruby นะฮะเว็บที่มีการฝากถอนโอนเติมจ่ายได้อย่างรวดเร็วทันใจหน้าไม่งอรอไม่นานฝากปุ๊บเข้าปั๊บถอนปุ๊บทางเราโอนให้ปั๊บเรามีคอลเซ็นเตอร์คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วก็ไลน์แอดด้านล่างนี้นะฮะกับแอดเฮียหมานะครับผมหรือว่าเฮียจะขึ้นเป็น คิว อาร์ code ไว้ให้เนี่ยนะฮะ แอดเฮียหมาสามารถแอดเข้ามารับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษมากมายเพียงปลายนิ้วของท่านกดคลิกเข้ามาแค่นั้นเองนะครับผมตรงนี้เฮียการันตีได้ว่า เหนือกว่าของคนอื่นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับฝากไว้เท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้เฮียต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ